ทีมมึงแย่แล้วมึงก็แพ้แพ้แพ้ส่วนมากคนเหล่านี้เขาจะไม่ค่อยโทษตัวเองเว้ยว่าแพ้เพราะอะไรแล้วทำยังไงรู้ไหมวิธีแก้มันจะไปหาคนมาแบกเว้ยเรื่องราวมันควรจะจบแค่นั้นมันมีชาว woke อีกแล้ว <laughs> ออกมาต่อต้านว่า Marvel เนี่ยต้องการเปลี่ยนสีผิวที่แท้จริงของ Dr.Doom มันเหมือนแม่งไปเปิดกล่องแพนโดล่านึกออกปะมันมีทั้งสิ่งที่คุณต้องการมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่สิ่งไม่ดีแม่งตามมาอีกเป็นขบวนพอมันเกิดของเสียจากสิ่งที่เขาเรียกร้องออกมาเขาไม่รับผิดชอบอยู่แล้ว สวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง ข่าวต่อเนื่อง ของป๋า robert downeyjr ของเราหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยจริงๆมันก็เรียกว่าจบสวยไปแล้วนะเพราะว่าดิสนีย์ตอนนี้คุณก็จะพอเดาได้ว่าสถานการณ์เขาค่อนข้างจะถึงขาลงนะในหลายๆปีที่ผ่านมาทั้งผลงานภาพยนตร์ Marvel ซีรีส์หรืออะไรต่างๆนานาของ ไอ พี อื่นด้วยนะนอกจาก Marvel นะก็ค่อนข้างย่ำแย่นะ <laughs> ทีนี้ก็ได้ป๋า robert downeyjr มาแบกนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกตรงว่าอย่างที่ผมทำคลิปพูดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องเป็นห่วงป๋านะเพราะว่า จริงๆนะถ้าคุณลองนึกภาพกันดูง่ายๆนะมันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนมันเหมือนมึงเล่นเกมแบบพวกเกมออนไลน์เกม โมบ้า เกมยิงนะก็ตามแล้วแล้วเกมมึงทีมมึงมีปัญหาทีมมึงแย่แล้วมึงก็แพ้แพ้แพ้ส่วนมากมึงสังเกตดูไหมว่าก็คนเหล่านี้เขาจะไม่ค่อยโทษตัวเองเว้ยว่าแพ้เพราะอะไรแล้วทำไงรู้ไหมวิธีแก้ มันจะไปหาคนมาแบกเว้ย ป๋าโรเบิร์ตเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่สำคัญมากๆที่แบบเออคิดว่าคนนี้มาแบกแล้วจะชนะซึ่งตรงนี้เป็นภาระหนักอึ้งของป๋ามากนะแล้วก็เออเป็นภาระของทีมงานด้วยรวมถึงเอ่อคู่สองพี่น้องรูโซด้วยนะที่จำเป็นจะต้องมาช่วยแบกซีรีส์นี้คือมึงคิดดูว่า เอาง่ายๆนอกเรื่องนิดนึงคิดดูว่า robert downeyjr เนี่ยเขารู้ไม่รู้อ่ะเออเขาต้องรู้มากกว่าเราใช่ไหมเขารู้ไม่รู้ว่าปัญหาของดิสนีย์คืออะไรอ่ะเขาถึงขั้นขอทีมงานของตัวเองอ่ะที่ตัวเองมั่นใจเพราะนั้นเขารู้แน่ว่าที่มึงพังย่อยยับมาจนกูต้องมาแบกเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแล้วก็ที่มันผ่านมาทำไมป๋าถึงไม่ยอมกลับมาร่วมมือนะเพราะว่าจริงๆผมว่ามันอย่างที่บอกอ่ะมันมีดีลที่ยอมจ่ายค่าตัวป๋าผมว่ามาหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่า ป๋าดูทีมงานแล้วคงมองแล้วว่า มึงอย่าเอากูไปไปแบกเลยเพราะว่าเดี๋ยวพอมึงแพ้มาเนี่ยมึงโทษกูอีกว่าแบกไม่ได้นึกภาพออกไหมป๋าก็เลยบอกป๋าขอทีมป๋าดีกว่านะครับในรอบนี้ทีนี้เรื่องราวมันควรจะจบแค่นั้นอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้แต่ว่า มันไม่จบแค่นั้นเว้ยเพราะว่าหลังจากที่เปิดตัวให้ป๋าโรเบิร์ตมารับบทเป็น Dr.Doom นะซึ่งก็ตามที่เขาให้สัมภาษณ์อ่ะก็จะมาเล่นเป็น victor von doom ถูกปะอ่าแต่ว่าแน่นอนคุณก็จะพอได้ข่าวมาบ้างว่ามันมีวิธีสับขาหลอกอะไรยังไงได้บ้างนะสิ่งที่เกิดขึ้นประเด็นเริ่มต้นเนี่ยก็คือมันมีชาว woke อีกแล้ว คือแต่รอบนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ชาว woke ผิวดำเว้ยเออคือมันมีเขาเรียกว่าเป็นชาว woke คนชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งซึ่งออกมาต่อต้านว่า Marvel เนี่ยต้องการเปลี่ยนสีผิว ที่แท้จริงของ Dr.Doom หรือ Victor Von Doom นั่นเองให้เป็นคนขาวเว้ยเพื่อนๆหรือในทางศัพท์ของ เอ่อผู้ที่โจมตีเนี่ย เขาใช้คำว่า white washing white washing ถ้าคุณตามข่าวเกี่ยวกับพวกเหยียดผิวเหยียดสีผิวอะไรมาเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันหมายถึงว่าตัวละครดั้งเดิมหรือเอ่อตัวในเกมตัวในภาพยนตร์อะไรก็ตามที่มันไม่ได้เป็นคนผิวขาวแล้วทีมทีมสร้างเนี่ยพยายามยัดให้นักแสดงเป็นคนขาวขึ้นมาเนี่ยทางฝั่งที่เขาต่อต้านเขาก็จะออกมาบอกว่าเนี่ย มันเป็นการ white washing นะหรือฟอกขาวนั่นเอง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ป๋าโรเบิร์ตก็โดน กลุ่มต่อต้านและรวมถึง Marvel เองก็โดนด้วยนะในเรื่องนี้ซึ่งจริงๆมันก็อย่างที่เขาบอกมันเป็นชนกลุ่มน้อยไว้แต่ว่าอย่างนี่ไงผมถึงบอกว่าการที่ คุณมาเปิดประเด็น woke โจมตีต่างๆนานาไม่ว่าทางวงการเกมหรือภาพยนตร์เนี่ย พอ บางอย่างมันขับเคลื่อนออกไปแล้วมันเหมือนแม่งไปเปิดกล่องแพนโดล่านึกออกปะ มันมีทั้งสิ่งที่คุณต้องการมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่สิ่งไม่ดีแม่งตามมาอีกเป็นขบวนนึกออกปะที่ มึงก็ไม่รับผิดชอบด้วยแล้วก็คิดว่าคงจะไม่มาแก้ไขอะไรด้วยก็คือปล่อยนะครับมันมีหนึ่งก็มีสองอ่ะมีสามก็มีสี่นึกออกไหมมันก็เลยเกิดความวุ่นวาย เป็นแบบทุกวันนี้นะครับ ตามใน comic แล้วเนี่ยเนื้อหาของดราม่านี้ก็คือตามใน comic แล้ว Victor Von Doom เนี่ยแม่งเติบโตในยุโรปเว้ยซึ่งมีเชื้อสายเป็นชาวโรมานีนะครับเป็นเผ่าเร่ร่อนจากอินเดียที่เข้าไปอยู่ในยุโรป และปัจจุบันอพยพไปอยู่ทั่วโลกนะครับ ซึ่งตรงจุดเนี้ยก็อย่างที่บอกฝั่งที่เขาเอามาโจมตีเนี่ยเขาก็จะบอกเป็นการฟอกขาวใช่ไหม แล้วก็ ว่าว่าทางดิสนีย์ Marvel เนี่ยก็คือเอาป๋าโรเบิร์ตเนี่ยมาเพื่อสร้างกระแสไงเอามาเรียกคนดูเพราะว่านักแสดงเบอร์นี้นะเหมือนมึงเอามาอยากจะให้แค่หนังขายดีโดยไม่ ไม่ใส่ใจถึงสายสายเลือดเชื้อสายจริงๆของตัวละครอ่าประมาณนั้นซึ่งเอาตรงอ่ะมันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ <laughs> เพราะว่าดิสนีย์มันหมดหนทางแล้วนะเออก็มีความจำเป็นต้องยอมทุกอย่างถึงขั้นถอดทีมงาน woke ๆของแม่งออกด้วยนะ แต่ก็ มันมีมือที่มองไม่เห็นนะอันนี้ผมกลัวเรื่องนี้มากเลยนะไอ้เรื่องมือที่มองไม่เห็นเนี่ย อ่ะทีนี้เขาก็ยังพูดอีกว่ามันจริงๆแล้วมันมีนักแสดงเชื้อสายชาวโรมานีแท้ๆนะเว้ยที่เป็นนักแสดงแล้วก็อยากจะรับบทเป็น Dr.Doom ด้วยแต่ Marvel แม่งไม่เอานั่นก็คือชาลีแคปแฮม ทุกคนดู ภาพที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามึงไม่ได้เป็นคนเชื้อสายนี้จริงๆหรือแบบมึงรู้จักเขาอะ กูดูยังไงมันก็เป็นคนขาวคนนึงอะถ้ามึงเดินผ่านเฉยๆอะมันก็ดูเหมือนคนขาวปกติอะกูจะไปรู้ถึงสายเลือดสัญชาติอะไรเขาได้ยังไงวะ นี่ก็ไม่ได้ต่างกันอะ อะถ้าไม่บอกเชื้อสัญชาติก็เหมือน white washing อยู่ดีป่ะวะเออแล้วคนทั่วโลกคนอื่นเขาก็คงไม่ได้รับรู้ว่าอันนี้คือเชื้อชาติไหนแท้ๆนึกออกไหม คือพอมันมีกระแส woke ออกมาจริงๆผมแม่งแอบตลกนิดนึงนะ คืออย่างนี้อนาคตแม่งไม่ต้องเดินแขวนป้ายกันเลยวะอันนี้เป็นสัญชาติอะไรเชื้อชาติอะไรเพราะบางอย่างมันดูด้วยตาเปล่าไม่รู้นะเว้ย ถ้าผิวดำผิวขาวยังพอรู้ผู้หญิงผู้ชายพอรู้แต่พอแม่งซับซ้อนลงไปอีกอ่ะมีหลายสัญชาติเพิ่มมาอีกอ้าวแล้วผิวเหลืองอ่ะถ้าผิวเหลืองเรียกร้องมั่งมึงทำไงวะวุ่นวายเห็นไหมมันโลกมันมีความวุ่นวายมากขึ้นเว้ยแล้วก็ เพศอีกอ่ะกูต้องห้อยป้ายไหมเพราะว่าทีนี้มันดูไม่ออกพอมันดูไม่ออกมันกลายเป็นว่าบางอย่างที่เขาไม่จงใจจะทำให้มันเกิดดราม่าหรือผิดพลาดเนี่ย มันก็เกิดง่ายๆเว้ยเพราะว่าก็กูไม่รู้ว่ามึงเป็นแบบไหนนึกออกภาพออกปะ เนี่ยนี่แหละมันก็คือสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งไม่ดีอย่างที่ผมพูดทุกคลิปแหละว่าการเท่าเทียมหรืออะไรมันเป็นสิ่งยอดเยี่ยมอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าผมอยากจะให้ มันมีโครงสร้างหรือมีอะไรที่แม่งรับผิดชอบดูแล ผลกระทบที่ตามมาด้วยนึกภาพออกไหมอย่างจริงๆมันไม่เกี่ยวกันหรอกแต่ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงแบบอย่างกัญชาถูกกฎหมายเนี่ยกัญชาเสรีเนี่ย มันก็มีข้อดีของกัญชานะเพื่อนๆน่าจะรู้กันนะแต่ ข้อเสียแม่งก็เยอะพอมันเสรีคือพอไม่เสรีมันก็แอบขายกันอยู่แล้วนะพอเสรีแม่งยิ่งหนักแล้วก็มีผลไปจนถึงเด็กเยาวชนอะไรเงี้ยเนี่ยมันมันมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวกัญชานึกภาพออกปะเป็นปัญหาที่ระบบแม่งไม่สามารถที่จะมาจัดการดูแลอะไรให้มันถูกที่ถูกทางได้เรื่องนี้แม่งก็จะคล้ายๆกันพอมันเกิดของเสียจากสิ่งที่เขาเรียกร้องออกมา เขาไม่รับผิดชอบอยู่แล้วนึกออกไหมแบบมึงก็ไปสู้กันเอาเองอืมเขาว่ากูได้สิ่งที่ต้องการแล้วไงบางบริษัทก็ตบทรัพย์ไปที่เรียบร้อยบางบริษัทก็ร่ำรวยไปแล้วบาง agenda ที่เขาต้องการจะแฝงเข้าไปในฝูงชนก็ทำไปแล้วนึกออกไหมเขากระตุ้นฝูงชนได้พอกระตุ้นฝูงชนได้ฝูงชนแม่งก็เป็นแค่แค่เบี้ยแค่หมากในการจัดการอะไรบางอย่างที่เขาต้องการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีกระแสของแฟน Marvel ออกมาโต้อีกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเชื้อชาติอะไรหรอกเพราะว่าเออมันมีความเป็นไปได้เรียกว่าเป็นทฤษฎีแล้วกันก็คือมันมีเนื้อหาหนึ่งเว้ยของ Marvel Comic เนี่ย ที่จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ Victor Von Doom และ Tony Stark เนี่ยเป็นเพื่อนกันนะเออแล้วก็ เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้ทั้งสองคนสลับร่างกันเว้ย อ่าซึ่งวันนี้แหละผมจะมาเล่าแถมให้ก่อนจะปิดคลิปของข่าวนี้โอเคป่ะผมเนี่ยเนื่องจากจริงๆผมไปหาอ่านในอินเทอร์เน็ตมาบ้างแล้วแต่ว่ามันแบบรู้สึกว่าแม่งไม่ real พอรู้สึกว่าเราไม่ได้ซึมซับจริงๆจากเนื้อหาของ comic ผมเลยยอมที่จะไปกด subscription ของ Marvel Unlimited เว้ยก็คือมันเป็นแอปอ่านการ์ตูนนะเพื่อนๆน่าจะพอรู้นะซึ่งไอ้เหี้ยการ์ตูนเยอะมากแล้วก็ ยอมเสียตังค์กดสมัครสมาชิกไปเลยเพื่อจะเข้าไปอ่านอันนี้นะฮะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพมาเสริมด้วยซึ่งก็จะไม่ได้เอามาทั้งหมดนะเพราะว่าเออเขามีลิขสิทธิ์นะอาจจะเอามาแค่พออ้างอิงให้มันเชื่อมโยงกับเนื้อหาแล้วกันเริ่มต้นเนี่ยเนื้อหาของ comic อันเนี้ยจริงๆมันอยู่ใน What If นั่นแหละก็คือมันไม่ใช่จักรวาลหลักของ เอ็ม ซี ยู ที่เราดูหนังที่เป็นโลกของเรานะหรือมันอาจจะเป็น Multiverse อื่นอะไรก็ตามเอาไปว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในไทม์ไลน์เดียวกับจักรวาลหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่คุณเห็นในภาพยนตร์ที่ผ่านมามันเสกได้หมดมันทำอะไรก็ได้มันจะไปจักรวาลไหนก็ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ comic อันนี้มีชื่อว่า Iron Man Demon in an Armor นะครับผมก็คือปีศาจในชุดเกราะ <laughs> โอเคกูจะทำเสียงทำไมเริ่มต้นมาเนี่ยก็คือเรื่องราวบอกเลยว่าโทนี่สตาร์กเนี่ยและ Victor Von Doom เนี่ยเป็นเพื่อนกันเว้ยคือเป็น roommate เออวันแรกเนี่ยโทนี่ก็หิ้วสาวมาเลยนะประมาณว่าเฮ้ยนายใช่วิกเตอร์หรือเปล่าเราแบบอยากจะหาหออยู่อ่ะเออเราขอจอยห้องด้วยได้ไหมประมาณนั้นนะคือหอมหาลัยอะไรแบบนี้ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกันแต่ก็ต่างกันคนละขั้วซึ่งใน comic เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึง Reed Richards เลยนะซึ่งจักรวาลนี้อาจจะไม่มีทีม Fantastic Four นะเออสี่พลังคนกายสิทธิ์ไอ้เหี้ยโคตรชอบชื่อไทยเลยใช่ไหมกูพูดถูกปะวะอ่ะกลับไปที่เรื่องของ โทนี่สตาร์กกับ Victor Von Doom ต่อ เราก็จะได้เห็นฉากถึงการที่ Victor Von Doom เนี่ยคือแม่งขยันมากพยายามทำทุกอย่างพยายามจะหาเขาเรียกว่าผลงานเพื่อขอทุนการศึกษาคือในเรื่องเนี่ยเขาบอกเลยว่า วิกเตอร์เนี่ยจะพูดอยู่เสมอนะว่า มันจะมีฉากหนึ่งที่ วิกเตอร์กำลังง่วนกับการทำอะไรบางอย่างบนกระดานอยู่แล้วก็โทนี่สตาร์กเนี่ยแม่งฟังเพลงอยู่เออฟังเพลงเสียงดังซึ่งอาจจะเป็นผมว่าค่อนข้างมั่นใจว่าเป็น เอ ซี ดี ซี แน่นอน ฟังเพลงอยู่แล้ววิกเตอร์เนี่ยก็หันมาบอกว่าเฮ้ยโทนี่นายเบาเสียงหน่อยได้ไหมเนี่ยเออกูทำงานไม่รู้เรื่องเลยโทนี่ก็แบบ เฮ้ย ใจเย็นสิเพื่อนชิวๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยคือนิสัยโทนี่อ่ะมึงก็จะแบบแล้วเป็นโทนี่ฉบับวัยรุ่นนึกออกปะก็น่าจะสุดอยู่เหมือนกันนะลูกคนรวยอ่ะเออหน้าตาดีด้วยอะไรอย่างงี้และแถมฉลาดด้วยแต่ในขณะนั้นเองที่วิกเตอร์กำลังพยายามแก้ปัญหาอะไรบางอย่างบนโจทย์ วิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ย โทนี่ก็ได้ช่วยแนะนำอะไรบางอย่างในขณะที่ฟังเพลงอยู่แล้วก็วิกเตอร์ก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้หมอนี่นี่มันฉลาดนี่ว่าเออทำไมมันถึงแบบเก่งขนาดนี้ แล้วทั้งทั้งสองคนก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยประมาณว่าวิกเตอร์ก็บอกโทนี่ว่าแกน่ะมันไม่เข้าใจฉันหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยมันเป็นแค่คนธรรมดานะคือจะต้องขยันมากๆเพื่อที่จะแบบต่อ เอ่อการขอ ทุนการศึกษาเพราะนั้นมึงจะแบบไม่ขยันไม่ได้อย่างโทนี่เนี่ย มึงจะยังไงก็ได้มึงจะเสเพลยังไงก็บ้านมึงรวยไงเออมึงก็สามารถเข้าเรียนอะไรได้อยู่แล้วชีวิตเรามันต่างกันนะเพื่อนอะไรแบบนี้ ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยอยู่ดีวิกเตอร์ก็หัวใสเว้ยก็คิดอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่งก็บอกโทนี่ว่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวผมเราจะพาไปดูเราจะพานายไปดูห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของเราเรามีบางสิ่งบางอย่างที่แอบทำอยู่แล้วก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่นายน่าสนใจนะโทนี่เนี่ยแม่งก็เป็นคนแนวแบบเพลย์บอยเป็นแนวแบบคนรักสนุกอยู่แล้วนะอยู่ดีเพื่อนมาชวนไปดูอะไรในห้องห้องลับอะไรเงี้ยก็ไปนะแล้วปรากฏว่าก็ไปเจอกับห้องทดลองขนาดใหญ่ที่อยู่ชั้นใต้ดินอะไรแบบเนี้ยวิกเตอร์ก็บอกกับโทนี่ว่าเฮ้ยเพื่อนเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย เราอยากให้ฉันอยากให้นายอ่ะร่วมมือกับฉันนะ เพื่อจะได้สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ แล้วก็คือจริงๆวิกเตอร์อาจจะเล็งเห็นแล้วว่าไอ้โทนี่มันเด็กบ้านรวยนะเออขาดเหลืออุปกรณ์อะไรก็ช่วยๆกันถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนกันละกันโทนี่ก็จับมือเลยตกปากรับคำบอกเฮ้ยได้เลยเพื่อนน่าสนใจระหว่างที่สร้างไอ้เครื่องจักรอะไรนี้ไปเรื่อยๆโทนี่ก็สงสัยนะว่าไอ้มึงสร้างไอ้เครื่องนี้ไปทำอะไรมันทำอะไรได้วะเพื่อนวิกเตอร์ก็บอกว่าเมื่อเราทำไอ้เครื่องนี้สำเร็จเมื่อไหร่นะเราจะสามารถสร้างพลังเขาเรียกว่า telekinetic คือเอาง่ายๆพลังสะกดจิตพลังควบคุมจิตใจอะไรแบบเนี้ยมันก็บอกโทนี่ว่าพอเราทำสำเร็จเนี่ยนะเราสามารถควบคุมความความรู้สึกนึกคิดของผู้คนได้ประมาณนี้แล้วกันถ้าผมผิดพลาดอะไรไปก็เสริมกันได้นะอันนี้ก็อยากจะเล่าให้มันเข้าใจง่ายๆเฉยๆนะ หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ร่วมมือกันแล้วพอวันที่เครื่องนี้สำเร็จเว้ยไอ้วิกเตอร์ก็บอกไอ้โทนี่นายเราไป test เครื่องซิ <laughs> ไอ้เครื่องนี้มันไม่มีที่นั่งเว้ยโทนี่ก็ไปนั่งปั๊บเสร็จอยู่ดีเครื่องแม่งล็อกเออ กูนึกว่าเครื่องทรมานทรมานใน dungeon บี ดี เอส เอ็ม อะไรอย่างงี้นะอยู่ดีก็มีอะไรมาล็อกแขนอึ๊บแล้วก็ วิกเตอร์ก็บอกเฮ้ยนายไม่ต้องเป็นห่วงนะมันเอาไว้ล็อกเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้อะไรแบบนี้แต่พูดไม่ทันขาดคำเว้ย victor von doom เนี่ยแม่งก็เดินมานั่งเก้าอี้ข้างๆซึ่งเป็นเก้าอี้คล้ายๆกันนะแล้วมันก็พูดว่าทีนี้แหละสิ่งที่ฉันต้องการก็จะสำเร็จแล้วจริงๆเครื่องนี้มันไม่ได้เอาไว้ในการสร้างพลังจิตอะไรอย่างที่ฉันโม้ไว้หรอกแต่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสลับร่างกันเว้ยเพื่อนและทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของโทนี่สตาร์กก็จะมาเป็นของฉันไง แล้วแกจะได้รับรู้ถึงการใช้ชีวิตแบบไอ้ขี้แพ้แบบฉันบ้างอันนี้ผมใส่เพิ่มเอาเองนะแล้วก็มันก็กดปุ่มสลับร่างโชว์ทั้งสองร่างก็สลับกันทันทีที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยร่างของทั้งคู่ก็ล้มลงด้วยความแบบน่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากการสลับร่างทีนี้พวกรปภแล้วเข้ามาแบบเฮ้ยเด็กพวกนี้มันทำอะไรเนี่ยก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายผิดกฎมหาวิทยาลัยด้วยนะก็จะต้องโดนลงโทษแต่ทีนี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่าปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยร่างของ จิตวิญญาณของ victor von doom ได้เข้าไปอยู่ในร่างของโทนี่สตาร์กเป็นที่เรียบร้อยและ จิตวิญญาณของโทนี่สตาร์กตัวจริงเนี่ยก็ถูกบรรจุเข้าไปในร่างของ Victor Von Doom ผู้น่าสงสารนะครับและเพิ่มเติมไปอีกอย่างก็คือแม่งลบความทรงจำของโทนี่ด้วยนะโทนี่ในร่าง Victor Von Doom เพราะฉะนั้น Victor Von Doom ที่ข้างในเป็นโทนี่สตาร์กเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเนี่ยแม่งจำอะไรไม่ได้เลยเว้ยไม่รู้ด้วยว่าตัวเองทำอะไรลงไปอะไรแบบเนี้ยแต่ ไอตัวโทนี่สตาร์กที่ ถูกบังคับ โดย Victor Von Doom เนี่ยแม่งก็รับรู้ทุกอย่างแล้วก็แน่นอนบ้านรวยใช่ไหมก็รอดพ้นจากเหตุการณ์นี้ไปได้แต่ผู้รับกรรมแม่งก็คือมันก็บอกว่าอ๋อจริงๆอ่ะการทดลองทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไอเดียของวิกเตอร์แล้วก็ชี้ไปที่ร่างตัวเองที่มีวิญญาณเพื่อนอยู่ในนั้นน่ะทีนี้ โทษทั้งหมดมันก็เลยตกไปอยู่ที่ Victor Von Doom ผู้น่าสงสารเพื่อนๆสิ่งที่เกิดขึ้นมาหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับโทนี่สตาร์กที่ถูกบังคับ ภายในโดยวิกเตอร์นะแม่งก็โลดแล่นเรียกว่าเสือติดปีกเออคือกูเป็นโทนี่สตาร์กแล้วไงอ่านึกออกไหมแม่งก็หลั่นล้าเต็มที่นะ ส่วนกลับตัดกลับมาทางวิกเตอร์นะหลังจากนี้เนี่ยถ้าผมพูดวิกเตอร์ก็คือวิกเตอร์ที่เป็นโทนี่สตาร์กอยู่ข้างในนะนึกออกไหมผมไม่อยากจะเรียกโทนี่สตาร์กที่อยู่ในร่างวิกเตอร์วิกเตอร์ที่อยู่ในร่างโทนี่สตาร์กอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงงกันนะผมวิกเตอร์ก็คือสตาร์กนะคือเข้าใจตรงกันนะส่วนโทนี่สตาร์กก็คือวิกเตอร์ที่สลับร่างแล้วนึกออกไหมหลังจาก phase นี้นะโอเคนะ โอเคพอเราตัดภาพไปที่ทางวิกเตอร์เนี่ยเขาก็ถูกไล่ออกมาจากมหาวิทยาลัยเว้ยเนื่องจากทำผิด ไปทดลองอะไรที่ไม่ถูกต้องต้องห้ามอะไรแบบนี้ก็กลับมาที่บ้านเว้ยซึ่งก็คือ รัฐเวเลียนก็คือน่าจะเป็นเหมือนบ้านเกิดของเขานั่นแหละเป็นเป็นเมืองสมมุติขึ้นมานะแล้วก็มาอยู่ในห้องเช่ารูหนูแล้วที่น่าสงสารไปกว่านั้นคือแม่งไม่รู้ด้วยว่ากูทำอะไรไปทำอะไรผิดแล้วไม่มีความทรงจำหลงเหลืออยู่เลยเพื่อนๆ พอทุกอย่างมันดำดิ่งใช่ไหมมึงนึกภาพคนที่ แบบอยู่ดีกูก็ถูกไล่ออกมากูเป็นใครจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ดื่มเหล้าเมาเว้ยเมาจนเพี้ยนสุดท้ายเกิดจิตปีศาจบางอย่างขึ้นในใจเว้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูจะเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วหรือต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง <laughs> เออก็ประมาณนี้จริงๆมันก็เร็วไปนะเออมันน่าจะให้เวลานิดนึงในการที่ เราได้เห็นถึงวิกเตอร์ในการที่แบบตกระกำลำบากนะตัดภาพกลับไปที่โทนี่สตาร์กก็เราจะเห็นว่าเขาเริ่มที่จะมีปัญหากับพ่อโฮเวิร์ดโฮเวิร์ดสตาร์กของเขานั่นเองและสุดท้ายพ่อก็ตายไปและตายไปอย่างปริศนา <laughs> เพื่อนๆน่าจะเดาได้ว่ามันเป็นฝีมือใครนะครับการตายของโฮเวิร์ดสตาร์กนะครับในจักรวาลนี้หลังจากนั้นเนี่ย วิกเตอร์ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็หันกลับมาศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะกลับไปเรียนมหาวิทยาลัยให้ได้แบบเดิมแต่อย่างที่บอกนะครับถึงแม้ร่างกายเป็น victor von doom ใช่ไหมข้างในมันยังเป็นโทนี่สตาร์กเว้ยแม้ความทรงจำจะไม่มีแต่เหมือนเขาจะบอกว่า talent หรือความฉลาดเฉลียวบางอย่างของโทนี่ที่เป็นทุนเดิมเนี่ยแม่งยังอยู่นึกออกปะ โทนี่สตาร์กในร่างของวิกเตอร์เนี่ยแม่งสามารถเอาทุกอย่างกลับคืนมาได้โดยความฉลาดนะครับร่ำเรียนพัฒนาตัวเองจนสุดท้ายกลับเข้าสู่มหาวิทยาลัยได้สำเร็จเว้ยแล้วก็ได้สำเร็จเป็นด็อกเตอร์ปัจจุบันเขาก็เลยได้ได้กลายเป็นด็อกเตอร์ Victor Von Doom เชี่ยเก่งปะโทนี่เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีความสามารถในการแบบ ต่อสู้จากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยหลายรอบนะถ้าคุณสังเกตจากไอรอนแมนภาคแรกใช่ไหมไอ้เหี้ยโดนจับไปอยู่ในถ้ำแล้วก็ต้องสร้างชุดเกราะอ่าชุดเกราะ Mark One อะเชี่ยคือมึงไม่มีอะไรเลยมึงก็เอาเอาจนได้อันนี้คือเสน่ห์ของตัวละครนะที่แบบ เออมึงสร้างตัวละครเก่งหล่อ perfect รวยใช่ป่ะแต่พออยู่สถานการณ์ที่ยากเขาก็ไม่งอแงนึกออกไหมอันนี้มันเป็นคุณสมบัติของพระเอกกันเอง เออสุดท้ายก็ดิ้นรนจนกลับมาเป็นด็อกเตอร์ได้สำเร็จนะครับตัดสลับกลับไปที่โทนี่สตาร์ค เขาก็ได้รับทุนมากมายเรียกว่าบริษัทเติบโตนะครับแล้วก็ได้เปิดบริษัทเป็น Stark Universal ไอ้เหี้ย ไม่ใช่เป็น Stark Industry นะเป็น Stark Universal ส่วนทางด้าน Victor Von Doom นะครับเขาได้ นอกจากความเก่งกาจที่เขามีแล้วเนี่ยเขาจะพัฒนาไปทางอันนี้มันจะแตกต่างจาก Stark ของจักรวาลหลักนิดนึงคือเขาไม่ได้โฟกัสไปในทางเกี่ยวกับเรื่องขายอาวุธไว้เพื่อนๆเขาบริษัทเขาพัฒนาไปเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนนวัตกรรมทางการแพทย์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องพลังงานอะไรพวกนี้เออสุดท้ายด็อกเตอร์วิกเตอร์เนี่ยได้ตั้งบริษัทชื่อว่า Doom Industry ครับคือโลโก้เดียวกับ Stark Industry เลยนะ <laughs> เออนั่นแหละก็คือมันสลับกันนั่นแหละเหตุการณ์หลังจากนั้นครับอยู่มาวันหนึ่งก็มีเลขาเลขาของโทนี่สตาร์คเดินมาว่าคุณสตาร์คตอนนี้เราบริษัทเรามีปัญหาแล้วนะคะกำไรของเราดำดิ่งมากเลยเริ่มตกไปแบบพอสมควรเลยสตาร์คถามมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ด้วยบริษัท Stark Universal ของเราถึงจะมีปัญหาได้นะไอเลขาเขาบอกว่าอ๋อมันมีอีกบริษัทหนึ่งชื่อ Doom Industry ค่ะออกมาผลิตของมาขายแย่งตลาดของพวกเราเราทำยังไงดีโทนี่สตาร์คด้วยความที่ข้างในมันเป็น Victor Von Doom มันมีแผนชั่วอยู่แล้วนะเขาก็คิดเลยว่าเฮ้ยเราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้เราต้องทำอะไรสักอย่าง เราก็จะได้เห็นว่าเขาได้ผลิตชุดเกราะ แบบไอรอนแมนเอาไว้แล้วนะแต่ว่ามันจะเป็นสีเขียวเพื่อนๆเออคือเป็น green green Iron Man อะไอ้เหี้ยแล้วก็เขาก็เลยคิดแผนว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปทำลายไอ้บริษัทนี้เพื่อกำจัดคู่แข่ง อ่าซึ่งจริงๆลึกๆก็รู้อยู่แล้วนะว่าไอ้เจ้าของบริษัทเนี่ยมันต้องเป็นเพื่อนเก่าของกูแน่ๆ เฮ้ยกูจะต้องกำจัดเสี้ยนหนามหอกข้างแคร่นี้ไปเสียก่อน ก็สวมชุดเกราะบินตรงไปที่รัฐเวเลียนทันทีปิ้ว ตัดภาพกลับมาที่ด็อกเตอร์วิกเตอร์ก็กำลัง present งานอยู่ซึ่งทางด้าน Victor Von Doom เนี่ยก็ได้ผลิตชุดขึ้นมาเหมือนกันซึ่งก็มันก็น่าจะดูออกว่ามันคือชุดของ Dr.Doom นั่นแหละแต่เป็นธีมแบบว่า ร็อกร็อกนิดนึงก็คือมีสีแดงสีทองมันก็คือสีของ Iron Man นั่นเองเออก็เป็น กิมมิคที่เขาเห็นง่ายๆว่าแต่ละฝ่ายมันต่างกันยังไงนะ ก็สลับสีกันสีแดงสีทองก็มาใส่ในสูทของ Dr.Doom ไงแล้วก็ทางสีเขียวก็ไปอยู่กับสูทสูทของ Iron Man นะครับผม ทีนี้ในระหว่างที่กำลัง present ชุดอยู่ว่าไอ้ชุดนี้นะมันเก่งยังไงนะมันสามารถช่วยเหลือคนอะไรได้ต้องบอกก่อนว่าไอ้ชุดของ เอ่อ Victor Von Doom เนี่ยเขาตั้งชื่อเลยว่า Rescue Suit นะคือสร้างมาไม่ได้เพื่อต่อสู้หรือทำสงครามนะเว้ยมันเหมือนเอาไว้ช่วยเหลือแล้วก็รักษาป้องกันภัยอะไรแบบนี้ซึ่ง มันเป็นอะไรที่โทนี่สตาร์คชอบพูดนะในภาพยนตร์คุณจะเห็นนะว่าเขาใส่ใจกับการป้องกันมากกว่ารอให้เกิดอะไรขึ้นแล้วออกไปต่อสู้นึกออกไหมมันก็เลยมีพวกแบบ อะไรอ่ะมีหุ่นอะไรนะ มันก็เลยแบบมีพวกอัลทรอนมีพวกอะไรออกมาอย่างที่คุณเห็นนะเขาก็เลยอ่ะทีนี้ไอ้ความคิดเนี้ยผมว่ามันก็คงยังอยู่ในจิตวิญญาณเขานะครับเขาก็เลยสร้าง Rescue Suit ขึ้นมาซึ่งก็บอกเลยว่าชุดนี้มันกันน้ำได้กันสารพิษได้กันรังสีปรมาณูได้คือมันดีมากคือสามารถไปได้ทุกที่แล้วก็มีพลังพลังงานในการควบคุมทุกอย่างคือเขาอย่างที่บอกว่าเขามีบริษัทเกี่ยวกับพลังงานด้วยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของเตาปฏิกรณ์อาร์คแบบในภาพยนตร์หลักนั่นแหละนะครับก็เป็นพลังงานที่คุณจะรู้อยู่แล้วว่าโทนี่สตาร์คแม่งเก่งเรื่องนี้นะครับ เออแล้วก็ present อยู่ระหว่างที่ present ปรากฏว่าเลขาของทางคุณวิกเตอร์เนี่ยก็มาบอกว่าเลขาของทางด็อกเตอร์ Victor Von Doom เนี่ยก็มาบอกว่าเฮ้ยคุณวิกคุณด็อกเตอร์ตอนเนี้ยโรงงานของเราเนี่ยกำลังถูกโจมตีนะหน่วยพลังงานของเราเหมือนจะถูกโจมตีมีคนแปลกหน้ามาซึ่งก็คือ ไอ้โทนี่สตาร์คชุดเขียวนั่นเองนะนั่นก็มาโจมตีที่บ้านของมาโจมตีที่โรงงานของ Doom Industry นั่นเองในขณะนั้นเองด็อกเตอร์วิกเตอร์ก็เลยคิดเลยว่าเอาละนี่มันเป็นโอกาสที่ดีในการ test ชุด Rescue Suit สีแดงแป๊ดของเราก็เลยรีบสวมชุดในทันทีนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ออกไปก็เห็นเลยว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยแม่งกำลังถูกโรงงานเนี่ยกำลังถูกโจมตีนะด้วยไอ้หุ่นเหล็กสีเขียวกระป๋องเดินป้องป้องป้องอยู่เนี่ยมันเป็นใครกันวะมันก็ลงเขาก็รีบลงไปประจันหน้านะว่าเฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะมึงกล้าดียังไงมาโจมตีบริษัทของกูในขณะนั้นเองครับ ทางไอ้หนุ่มชุดเขียวเนี่ยทางไอ้หนุ่มเกราะเหล็กชุดเขียวเนี่ยมันก็ยังไม่เปิดเผยหน้าตาออกมาใช่ไหมมันก็บอกว่าเฮ้ยแกนะมันไม่ใช่คู่ปรับเบอร์ของฉันหรอกมันก็ทำการต่อสู้กันเพื่อนๆก็มีการเปิดแล้วกดระเบิดยิงอะไรเงี้ยแล้วพยายามจะบินหนีแต่ในขณะนั้นเองนะครับ Victor Von Doom เนี่ยคิดแล้วว่าจะไม่ยอมให้หนีไปง่ายๆแบบนี้เพราะแม่งระเบิด Doom Industry พังเละเทะเลยนะแล้วก็ทาง Dr.Doom เนี่ยไม่อยากจะให้หนีรอดไปได้ก็เลยทางชุด Rescue Suit ของ Dr.Doom เนี่ยแม่งมีเหมือนพลังแม่เหล็กเว้ยแม่เหล็กเว้ย เดี๋ยวใช้พลังแม่เหล็กจับเอาไว้เพราะว่าไอรอนแมนสีเขียวเนี่ยมันก็เป็นเหล็กนึกออกป่ะอ่าใช้พลังแม่เหล็กจับเอาไว้ได้สำเร็จแต่มันก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรมากถึงจับเอาไว้ได้เนี่ยแน่นอนว่าอาวุธของทาง โทนี่สตาร์กเกราะเหล็กสีเขียวเนี่ยมันก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับก็ได้ทำการยิงจรวดที่บ่าไอรอนแมนชอบมีจรวดอย่างนี้ใช่ไหมนั่นแหละยิงใส่ยิงใส่ Dr.Doom เว้ยทีนี้ Dr.Doom ก็ใช้มุกเดิมก็คืออ้าวก็กูมีแม่เหล็กไงก็เลยผลักจรวดกลับไปใส่อันนี้ตลกดีเหมือนกันนะผลักจรวดกลับไปใส่ปรากฏทีนี้ไอรอนแมนก็ร่วงหล่นลงมานะครับไอรอนแมนตกมาทีนี้ก็มาสู้ในภาคพื้นดินต้องบอกว่าอาวุธไอรอนแมนนะมันสร้างมาแบบ จากแบบโรงงานขายอาวุธเนอะปะแม่งก็มีอาวุธทั้งยิงทั้งเลเซอร์ระเบิดสารพัดนะซึ่งแตกต่างจากแตกต่างจากชุดของ Dr.Doom นะที่แม่งสร้างมาช่วยเหลือผู้คนเนอะวะ ก็เริ่มแรกๆก็เหมือนจะสู้ไม่ได้ยิงทั้งเลเซอร์ทั้ง beam ทั้งอะไรมาสารพัดตอนนี้ Dr.Doom ก็เริ่มอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบเว้ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยกูจะต้องจัดการยังไงดีวะแต่คิดไปคิดมาเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยชุดของ Victor เนี่ยมันก็คล้ายๆระบบของชุดเรานะก็เลยทำการแฮกระบบเพื่อให้ไอ้ระเบิดจรวดต่างๆที่อยู่ในตัวแม่งทำงานเว้ยแล้วปรากฏว่าทำสำเร็จพวกระเบิดที่ไอรอนแมนเขาพกติดตัวมาแม่งก็ทำการระเบิดตุ้ม ก็ทำให้เป็นชัยชนะของ Dr.Doom นะครับผม ทีนี้ความจริงก็ได้เปิดเผยนะครับว่าภายใต้หน้ากากนั่นคือโทนี่สตาร์กนั่นเอง ก่อนที่จะเผด็จศึกนะครับโทนี่สตาร์กก็บอกว่าเฮ้ยนายนายรู้ไหม เอาอย่างนี้แล้วกันนะ นายรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายเนี่ยมันไม่ใช่ Victor Von Doom หรอก จริงๆเราสลับร่างกันเราเป็นเพื่อนกันมานายจำไม่ได้เหรอ เออฉันขอเสนอแล้วกันไว้ชีวิตฉันเถอะ อย่าให้ตำรวจมาจับฉันเลยฉันสัญญาว่าเดี๋ยวฉันจะบอกความจริงกับทุกคนแล้วก็ ให้นายสลับร่างคืนนายจะได้กลายเป็นโทนี่สตาร์กเหมือนเดิม ไอ้เหี้ยใครจะไปเชื่อ <laughs> ใครจะไปเชื่อว่าคนอย่างมึงอ่ะจะทำจริงเนอะไหมทีนี้แต่ว่าด้วยความเป็นพระเอกนะครับ Dr.Doom ก็บอกว่าฮะให้สลับร่างกลับไปงั้นเหรอ ให้ฉันได้กลายไปใช้ชื่อโทนี่สตาร์กแล้วทำตัวชั่วร้ายแบบแกน่ะฉันไม่เอาหรอก ฉันคือ Victor Von Doom ผู้ซึ่งมีเกียรตินะจบ เท่ไหมเออพระเอกพระเอกเนาะเพื่อนๆนะก็ประมาณนี้นะเออประมาณนี้มาเล่าให้ฟังกันขำๆว่าเออมันมีอีก way นึงนะที่มันจะออกได้แล้วก็แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ป๋าโรเบิร์ตก็ต้องแสดงเป็นไอ้ไอรอนแมนชุดเขียวเนี่ยแล้วก็ มันก็จะแปลกๆอยู่นะคือเขาอาจจะใช้ไอเดียนี้ได้แต่เอาแบบนี้เลยผมว่าไม่ได้หรอกมาต้องมีการ adapt นิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ละกันวันนี้นะก็มีทั้งข่าวของเอ่อดราม่าของการมารับบท เป็น Victor Von Doom ของป๋าโรเบิร์ตนะที่ชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มเขาไม่พอใจที่เป็น white washing เขานะแล้วก็ผมเล่าเรื่องของจักรวาลคู่ขนาน What if Iron Man Demon in an Armor ให้ฟังสนุกๆนะครับผมสุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆคนดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับและอย่าลืมรักษาสุขภาพขับรถกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ Talk Control ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย